สวัสดีครับคุณผู้ชม เดี๋ยววันนี้นะครับพาไปชมรถที่จอดอยู่ ด้านหน้าโชว์รูมและก็ในโชว์รูมนะครับว่ามีรุ่นอะไรบ้างนะครับเพื่อท่านใดนะฮะสนใจเล็งรุ่นไหนไว้ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า มีรุ่นไหนบ้าง หลายรุ่นเลยจะได้เทียบให้เห็นนะครับนี่ด้านหลังผมนะครับเดี๋ยวขออนุญาตกลับกล้องก่อนแล้วก็เพื่อจะได้ถ่ายรอบๆโชว์รูมให้ดูนะครับ อันนี้ด้านหน้าสุดนะฮะตรงที่จอดโชว์นะครับ ด้านฝั่งนี้นะครับจะเป็นตัว V-Cross นะครับตัวท็อปสุดเลยเกรด M นะครับสี สีเงินนะครับ V-Cross ก็จะเป็นเครื่อง สามพัน นะครับขับสี่ที่เห็นด้านบนนั้นเป็นแหลกหลังคาที่ติดเพิ่มนะครับเดี๋ยวผมเดินวนไปให้ดูนะครับ คันนี้คันนี้เป็นแคป แคปตัวเตี้ยนะครับแต่งชุดสเกิร์ต S Sporty นะครับ คันนี้ต้องบอกก่อนว่าคันนี้เป็นรถ ปี ยี่สิบสอง ทำราคาพิเศษนะครับถ้าลูกค้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจรถ ที่ราคาพิเศษหรืออยาก ใช้เงินน้อยออกรถพร้อมชุดแต่ง ก็ได้เลยครับแบบนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวทุกคันเนี่ยผมจะขออนุญาตลงราคาไว้ใต้คลิปนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะเดินถ่ายไปหลายๆคันเนี่ย จะได้ไม่สับสนหรือว่ากลัวแจ้งราคาลูกค้าผิดนะครับ คันนี้เป็นรถทดลองขับนะครับเป็น รุ่น V-Cross ตัวท็อปเหมือนกันนะครับแต่ว่า ไม่ได้เดิมนะครับล้อล้อไม่ได้เดิมนะครับล้อไปเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเฉพาะยางแม็กเนี่ยเป็นตัวเดิมนะครับ ยางเป็น เอ่อเปลี่ยนนะครับเป็นยางโตโยต้านะครับเป็นดอกยาง อาร์ ที เป็นดอกใหญ่ เน้นออฟโรดนะครับแล้วก็ ด้านบนนะฮะติดเต็นท์ เต็นท์สำหรับนอนนะครับก็เน้นสไตล์ ลุยเที่ยวแคมปิ้งนะครับ ไปคันต่อไปเลยครับเดี๋ยวผมไล่ดูหน้าโชว์รูมให้หมดก่อนที่จะเข้าไปด้านในโชว์รูมนะครับ คันนี้เป็น Mu X นะครับในรุ่นท็อปสุดเลยนะครับ เป็นเครื่องยนต์ สามพัน ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ตอนนี้ก็คันนี้เป็นคัน รถปี ยี่สิบสอง นะครับที่ทำราคาพิเศษนะครับสามารถทำฟรีดาวน์ได้เลยนะครับคันนี้ถ้าใครสนใจก็ทักมานะครับ เดี๋ยวไปไล่ไปดูแต่ละคันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับต้องบอกว่ารถหน้าโชว์รูมก็อาจจะ เลอะนิดหน่อยช่วงนี้ฝนตกนะครับแต่ว่าก็จะมีเจ้าที่ทำความสะอาดเรื่อยๆแต่วันนี้อาจจะฝุ่นเกาะนิดนึงนะครับ แต่ว่าให้ดู หลายๆรุ่นนะครับไล่ไปเลยเดี๋ยวผมจะไล่ไปตั้งแต่คันนี้ไปจนคันสุดท้ายเลยแล้วก็เดี๋ยวเราวนเข้าไปดูในโชว์รูมกันนะครับ คันนี้เป็นสี่ประตูนะครับยกสูงนะครับ เป็นเกรด แอล ดี เอ นะครับ ล้อแม็ก ให้ดูลายล้อแม็ก แอล ดี เอ ของรุ่น แอล ดี เอ เนี่ย ก็จะเป็นแม็กขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับ ลายก็จะเป็นลายนี้เลยนะครับ ไฟหน้าก็จะเป็นโปรเจคเตอร์เลนส์ แอล อี ดี นะครับ แต่ว่าไฟตัดหมอกเนี่ยยังเป็นยังเป็นหลอดไส้อยู่นะครับยังไม่ได้ได้เป็น แอล อี ดี นะครับสำหรับรุ่น แอล ดี เอ บันไดข้างมีมาให้นะครับกุญแจนะครับกุญแจจะเป็นรีโมท สองดอกนะครับแต่ว่ายังเป็นแบบ ไขสตาร์ทอยู่นะครับอันนี้ภายในนะครับของกระบะ สี่ประตู แอล ดี เอ เกียร์ธรรมดานะครับ พวงมาลัยจะมีมัลติฟังก์ชันฝั่งฝั่งเดียวนะครับฝั่งที่ควบคุมเครื่องเสียงยังไม่ได้มีฝั่งขวานะครับ เบาะจะเป็นเบาะผ้านะครับ ผ้าภายในอันนี้คือภายในของ แอล ดี เอ นะครับ มีหลายคันนิดนึงเดี๋ยวผมจะ รวบรัดนิดนึงนะครับลูกค้า กันชนท้ายแบบ built-in ได้มานะครับ อันนี้ภายนอกของตัวกระบะ แอล ดี เอ นะครับ ไปคันต่อไปครับ คันนี้ เป็น ตัว สี่ประตูยกสูงนะครับ ในเกรด Z นะครับตัว Z ก็คือขยับสูงขึ้นมากว่าตัว แอล ดี เอ เมื่อสักครู่นะครับ นี่ครับ ไฟหน้าก็จะเป็นโปรเจคเตอร์เลนส์นะครับ แอล อี ดี นะครับอันนี้ขยับที่มาไฟตัดหมอกไฟตัดหมอกเนี่ยจะได้เป็น แอล อี ดี แล้ว ถ้าเป็นตัว L เอ่อ เอ่อ แอล ดี เอ เมื่อกี้นี้จะเป็นหลอดไส้อยู่นะครับ ลายแม็กจะเปลี่ยนนะครับ ลายแม็กจะเปลี่ยนแล้วก็ขนาดของขอบ แม็กเนี่ยก็จะเป็น สิบแปด นิ้วนะครับ อันนี้จะเป็นในเกรด ตัว Z นะครับ สังเกตด้านท้ายก็จะมีสัญลักษณ์ภาษาอังกฤษนะครับบอกเกรดของรุ่นรถนะครับ เดี๋ยวไปดูภายในครับ รุ่นนี้ก็ยังเป็น รีโมทนะครับสองดอกแต่ว่าเป็นไขเหมือนกันนะครับ ขออนุญาต กดล็อก แต่ว่าภายในเนี่ยก็จะ หรูหรากว่าในรุ่น แอล ดี เอ นะครับเพราะว่าจะได้เบาะเป็นเบาะหนังมาแล้ว เบาะหนังแบบ Coolmax นะครับไม่อมความร้อนนะครับ นี่พวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชันสองฝั่งเลยนะครับปรับ ตัวระบบ พวก ระบบเชื้อเพลิงเครื่องต่างๆที่ขึ้นหน้าหน้าจอหน้าปัด หลังพวงมาลัยแบบนี้นะครับฝั่งนี้ก็ควบคุมเครื่องเสียงนะครับ แอร์แอร์ยังเป็นแบบเดียวกับตัว แอล ดี เอ นะครับก็คือหมุนปรับเหมือนกันนะครับ เกียร์นะครับเกียร์ก็จะมีทั้งเกียร์ออโต้แล้วก็เกียร์ธรรมดานะครับเกียร์ออโต้ก็หก speed นะครับเกียร์ธรรมดาก็หก speed เหมือนกันนะครับ อันนี้คือตัว Z นะครับพวงมาลัยจะหุ้มหนังนะครับให้ความหรูหราจับกระชับ มือมากขึ้นนะครับถ้าเป็นตัว แอล ดี เอ เนี่ยพวงมาลัยยังไม่ได้เป็นหุ้มหนังแบบนี้นะครับเป็น ยูริเทนนะครับก็จับกระชับเหมือนกันเพียงแต่ว่าตัวนี้ขยับขึ้นมาครับแพงกว่าก็ หรูหรากว่านะครับ นี่ครับเป็นตัวเกรด Z นะครับ เดี๋ยวเราไปดูคันต่อไปครับ คันนี้เป็น X Series นะครับ X Series Cab X Series นะครับ เป็นรุ่นเตี้ยนะครับ แต่ว่า จริงๆแล้วผมว่าตัวเตี้ยเนี่ยก็ไม่ไม่ได้เตี้ยมากนะครับก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ ใช้งานได้สะดวกปกติครับ ขอบล้อแม็กนะครับตัวนี้จะได้เป็นหกสิบหกนิ้วนะครับ ขอบล้อจะเป็นสิบหกนิ้วใน X Series ก็จะเป็นตัวแม็กก็จะเป็นสีดำอ่าดำเงานะครับเป็น สไตล์ของเขานะฮะ X Series ก็จะมีตัว กันชนด้านหน้านะครับ ที่เป็น แบบ Kevlar มาลาย Kevlar อันนี้เป็นมาจากโรงงานเลยนะครับเป็นมาตรฐานมาจากโรงงานนะครับ กระจังหน้านะครับก็จะมีตัวสีแดงแบบนี้นะครับมีสติ๊กเกอร์ X Series ที่ฝากระโปรงนะครับ กุญแจเป็นรีโมทสองดอกนะฮะยังเป็นไขเหมือนกันนะครับไปดูภายในกันครับ นี่ภายในของ X Series นะครับข้างประตูเนี่ยจะมีเส้นนะฮะบ่งบอกเอกลักษณ์ของรุ่นนะครับ X Series คอนโซลก็เหมือนกันนะฮะสัญลักษณ์ โลโก้สีแดงนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นควบคุมเครื่องเสียงนะครับ ภายในนะครับ ก็จะมีตัวอักษร X นะครับตรงคอนโซลนะครับ จอจะเป็นจอเจ็ดนิ้วนะครับรองรับ Apple CarPlay Android Auto อ่าเหมือนกันนะครับ เบาะจะเป็นเบาะผ้านะครับเป็นเบาะผ้าที่มีลายคาดด้านข้างเบาะเป็นสีแดงนะครับ มีอักษร X Series แบบนี้นะครับ อันนี้คือภายในของรุ่น X Series นะครับแคปตัวเตี้ยนะครับ ด้านท้ายก็จะมีสัญลักษณ์ X Series แบบนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดู คันต่อไปนะครับ ไปดูตัวแคปโฟกันบ้างนะครับถัดจากคันนี้ครับ คันนี้จะเป็น แคปโฟนะครับหรือว่าสี่ประตูนะครับสี่ประตูในรุ่น เตี้ยนะครับไม่ใช่ยกสูงคุณผู้ชมจะสังเกตได้ง่ายๆนะครับถ้าเป็นตัว เอ่อถ้าเป็นตัวยกสูงเนี่ยตรงไฟตัดหมอกเนี่ยจะเป็นแนวแนวตั้งนะครับแต่ถ้าเป็นตัวที่เป็นตัวเตี้ยเนี่ยไฟตัดหมอกด้านละด้านด้านล่างเนี่ยจะเป็นแนวนอนนะครับ ได้เป็น โปรเจคเตอร์ แอล อี ดี มานะครับ ให้ดูรอบคันก่อนเดี๋ยวค่อยไปดูภายในกันครับรุ่นนี้ Cab โฟร์นะครับตัวนี้เป็นตัว Z ตัว Z เกรดเดียวกับเมื่อกี้ที่ผม แจ้งไปนะครับก็คือ ตัวนี้ตัว Z เหมือนกันนะครับแต่ว่าตัวนู้นเป็นยกสูงนะครับส่วนตัวนี้เป็นตัว Z ที่เป็นในรุ่นเตี้ยนะครับ ก็จะเห็นข้างๆเนี่ยจะไม่รุ่นเตี้ยจะไม่ได้บันไดข้างมานะครับจากโรงงานนะครับ นี่ครับล้อก็จะเป็นลายแบบสี สีเทาดำครับแล้วก็มีสีเงิน ขอบ ตรงกลางนะครับเป็นสีเงิน สลับนะครับ นี่ครับให้ดูใกล้ๆครับ ขอบล้อจะเป็นสิบหกนิ้วนะครับ เดี๋ยวไปดูภายในครับ รีโมทจะเป็นแบบ ไขสตาร์ทเหมือนกันนะครับ เป็นรีโมทสองดอกนะครับ ภายในก็จะเหมือนในรุ่นตัว Z ยกสูงนะครับเบาะจะเป็นเบาะหนังนะครับแล้วก็พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันสองฝั่งนะครับจอ เอ็ม ไอ ดี นะครับ จอหน้าจอเหมือนกันนะครับเจ็ดนิ้วนะครับแอร์ปรับ ยังเป็นการปรับนะฮะหมุนยังไม่ได้เป็นออโต้นะครับ พวงมาลัยหุ้มหนังนะครับ ภายในเหมือนกันนะครับกับตัวสูงนะครับ สี่ประตูนะครับ ในเกรด Z นะครับ ที่เป็นรุ่นเตี้ยนะครับ อันนี้เดี๋ยวไปดูอีกคันนึงนะครับเป็นสี่ประตูเหมือนกันนะครับเป็นสี่ประตูยกสูงนะครับ รุ่นนี้นะครับเป็นสี่ประตูยกสูงในเกรด M นะครับถือว่าเป็นรุ่นท็อปเลยทีเดียวนะครับ รุ่นท็อปก็เนี่ยฮะสังเกตง่ายๆว่าจะมีเซ็นเซอร์เซ็นเซอร์สี่จุดด้านหน้านะครับ ไฟหน้านะครับโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะครับไฟตัดหมอกก็เป็นได้มา แอล อี ดี นะครับ ล้อแม็กนะครับสิบแปดนิ้วนะครับแต่ว่าจะเป็นสีเทาสีเทา สีเทาสลับกับสีเงินนะครับ ให้ดูรอบคันกันนิดนึงนะครับ นี่ครับเป็นตัวเกรด M นะฮะจะสังเกตได้มุมท้ายเนี่ย ด้านหลังก็จะมีตัวตัว M บอกอยู่นะครับ เซ็นเซอร์ด้านหลังสี่จุดนะครับด้านหน้าสี่จุดด้านหลังสี่จุดนะครับ M เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะครับ ทีนี้ในรุ่นเกรด M อะฮะกุญแจจะเป็นแบบ push start ละ แค่ถือกุญแจเข้ามาใกล้ๆเนี่ยเราสามารถกดกด เปิดเปิดประตูรถที่ตรงดึงมือเปิดได้เลยนะครับ นี่ครับ แล้วก็ เบาะจะเป็นเบาะหนังนะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับหุ้มหนังนะครับ คอนโซลก็เป็นหนังนะครับ แอร์จะได้เป็น แอร์ออโต้มาแล้วนะครับแยกซ้ายขวาเลยนะครับ จอก็จะเป็นขนาดเก้านิ้วนะครับในรุ่นนี้นะครับรุ่นท็อป เดี๋ยวให้ดู รุ่นนี้เยอะๆหน่อย ดูรอบคัน สังเกตด้านหน้านะครับจะมี กล้องคู่หน้านะครับเป็น ระบบ เอ ดี เอ เอส นะครับ มาดูฝั่งนี้กันบ้างนะครับ นี่จะเป็นรุ่นสี่ประตูยกสูงนะครับในเกรดตัว M นะครับหรือว่าตัวท็อปนะครับ อ๋อลืมบอกคุณผู้ชมไปอย่างหนึ่งก็คือตัวเบาะเนี่ยนอกจากเป็นเบาะหนังแล้วเนี่ยครับ เบาะจะได้เป็นเบาะไฟฟ้ามานะครับ เบาะไฟฟ้ามานะครับแต่ว่าเป็นไฟฟ้าฝั่งฝั่งเดียวนะครับฝั่งคนขับนะครับ ระบบต่างๆนะครับพับกระจกไฟฟ้าปรับภายในไฟฟ้านะครับ ตัวนี้จะเป็นกันลื่นนะครับปรับไฟหน้า ปรับได้อีกสามระดับนะครับ ก็ได้ ในเรื่องของความหรูหราและก็ระบบความปลอดภัยที่มากขึ้นนะครับ อันนี้จะเป็นตัวในเกรดตัว M นะฮะตัวท็อปสุดเลยนะครับ แต่ว่าในที่ review มาตัวนู้นนะครับตั้งแต่ไล่มาเนี่ยอันนี้จะขาดช่วงไปช่วงหนึ่งก็คือ ในเกรดของรุ่น แซด พี นะฮะที่มาก่อนที่จะมาถึงตัวเกรด M นะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมค่อยเติมให้ทีหลังแล้วกันนะครับอันนี้มาดูตัวนี้เลยไฮไลท์นะครับ อันนี้เป็นรถที่แต่งนะครับเพื่อโชว์ลูกค้าแล้วก็จัดโปรโมชั่นด้วยนะครับในรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายแยกคันนี้ให้คันหนึ่งนะครับหรือว่า ลูกค้าท่านใดนะดูคลิปนี้อยู่แล้วสนใจคันไหนเป็นพิเศษนะครับอยากรู้สเปคให้ผมเจาะ คันนั้นโดยเฉพาะเนี่ย ก็เดี๋ยวจะเอามาถ่ายแยกแล้วเจาะสเปคให้ดูเลยนะครับแต่อันนี้ก็ถ่ายรวมๆก่อนเพราะมีหลายคันมากเลยครับในโชว์รูม ครับ คันนี้นะครับเป็นรุ่น แอล ดี เอ นะครับยกสูงนะครับ สายล้อแม็กนะครับ เป็น พี อี สามเจ็ด นะครับ ก้านยกสีทองนะครับ อ๋อขนาดขอบก็สิบแปดนิ้วนะครับ อันนี้เดิมๆนะครับไม่ได้มีการโหลดยกสูงแต่อย่างใดนะครับเป็นเดิมๆเปลี่ยนแค่แม็กนะเพราะรถ ยกสูงอยู่แล้วนะครับ จริงๆคันยกสูงเนี่ยใส่แม็กเป็นสไตล์ยกสูงก็ก็สวยแล้วนะครับ แต่ก็แล้วแต่ความชอบบางคนก็อยากเอาไปโหลดนะฮะแต่บางคนก็อาจจะดูเป็นแนวทางสำหรับยกสูงนะครับแบบนี้นะครับ แอล ดี เอ นะครับ คันแรกๆเมื่อกี้ผมมีถ่ายให้ดูไปแล้วนะคัน แอล ดี เอ ตัวสี่ประตูแต่ว่าคันนี้เป็นแคปนะครับ แคปที่ใส่ล้อแม็กกุญแจเหมือนกันนะครับเป็นแบบไขสตาร์ทให้เป็นสองดอกนะครับเป็นรีโมทเหมือนกันนะครับ นี่ภายในนะครับ เกียร์ธรรมดานะครับ อันนี้คือภายในของตัวแคป แคปจะเป็นแคปเปิดได้ทุกคันนะครับเป็น open cab หมดแล้วนะครับสมัยใหม่ อันนี้ก็จะได้มาให้มาเลยนะครับพวกเบาะแคปด้านหลัง ภายในนะครับ ให้ดูอีกคันหนึ่งนะครับ แอล ดี เอ นะครับยกสูงแคปนะครับ อันนี้ ไม่ใช่ล้อเดิมจากโรงงานนะอันนี้ ใส่แม็กตกแต่งเพิ่มนะครับ เดี๋ยวผมทำโปรด้วยนะครับคันนี้เดี๋ยวผมถ่ายแยกให้ดูนะครับ มาถึงคัน X Series นะครับสี่ประตูนะครับ เมื่อสักครู่นี้มีตัวแคปไปแล้วนะครับแล้วก็มาถ่ายคันสี่ประตูบ้างนะครับสี่ประตูตัวเตี้ยนะครับ ย้อนแสงนิดนึงครับคุณผู้ชมต้องขออภัย เดี๋ยวผมหมุนหนีแสงนิดนึงนะครับ ก็จะได้สเปคเดียวกับคล้ายกันกับตัว แคปนะครับเพียงแต่ว่าตัวนี้เป็นสี่ประตูเท่านั้นเองนะครับ สีดำเมื่อกี้เราดูสีขาวไปแล้วคราวนี้ก็ สีดำนะฮะจะได้ดูเปรียบเทียบกันนะครับ ก็เอกลักษณ์ของ X Series ครับ ล้อแม็กสีดำนะครับสีดำเงานะครับด้านหลังนะฮะ ด้านหลังมีสัญลักษณ์ X Series นะมีสติ๊กเกอร์ คาดเทา กับแดงนะครับภายในเดี๋ยวเราไปดูภายในกันครับ กุญแจจะเป็น กุญแจรีโมทนะครับสองดอกเป็นแบบไขสตาร์ทนะครับ ภายในนะครับก็เหมือนกับในรุ่นแคปเลยครับ ภายในของรุ่น X Series สี่ประตูนะครับเดี๋ยวราคาเนี่ยแต่ละรุ่นผมลงไว้ให้ใต้คลิปแล้วกันนะครับ อีกคันหนึ่งนะครับที่จอดอยู่ด้านหน้า คันนี้ก็จะเป็นตัว ในรุ่น Spark นะครับ ตอนเดียวเครื่องยนต์ สามพัน นะครับพร้อมกับตู้ทึบนะครับ นี่ อันนี้ก็ เดิมๆนะฮะเดิมๆเดี๋ยวผมอ้อมไปด้านโน้นนิดนึงฮะ เดี๋ยวจะเห็นไม่ชัดนะครับ พื้นที่ค่อนข้างจำกัดนิดนึงนะครับก็เลยจะต้อง มาแต่ไกลๆนิดนึงนะครับ อันนี้เป็นตู้ทึบที่ความสูงความสูง สองจุดหนึ่ง นะครับ สองจุดหนึ่ง เมตรนะครับ เครื่องยนต์ สามพัน นะครับ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมเจาะให้ก็ได้ครับเจาะรุ่นทำโปรโมชั่นให้นะครับ ก็จะมีตู้ทึบนะครับตอนนี้ตอนเดียวนะครับสปาร์คตอนเดียว สามพัน นะครับตัวนี้เป็น X Series นะครับสี่ประตูตัวเตี้ยนะครับ อันนี้เป็น แอล ดี เอ แคปยกสูงตัวนี้แคปยกสูง แอล ดี เอ นะครับอันนี้ใส่แม็กเพิ่มนะครับไม่ได้เป็นแม็กเดิมจากโรงงานนะครับ อันนี้เป็นตัว M นะครับ ตัวเกรดตัว M นะสี่ประตูยกสูงเกรด M นะครับ คันนี้เป็น ตัว Z นะครับ สี่ประตูตัว Z หรือเรียกกันว่าแคปโฟแหละครับในรุ่นแคปโฟตัว Z ตัวเตี้ยนะครับอันนี้รุ่นเตี้ยนะครับ แต่ว่า ให้ดูนะครับว่าจริงๆแล้วเตี้ยเนี่ยก็ ไม่ได้เตี้ยมากนะ เกือบเท่าไหร่ผมเลยขอบกระบะท้าย อันนี้เป็น X Series Cab นะครับ X Series Cab ตัวเตี้ยนะครับ อันนี้เป็นตัวสี่ประตูยกสูงในเกรด Z นะครับ แล้วก็คันนี้เป็นตัวสี่ประตู ยกสูงในเกรด แอล ดี เอ นะครับอาจจะไม่ได้ครบทุกรุ่นนะครับแต่ว่า ก็มีหลายรุ่นเลยครับ เผื่อใครเล็งรุ่นไหนไว้หรือว่าใครอยากดูรุ่นไหนเพิ่มก็คอมเมนต์แจ้งไว้นะครับเดี๋ยวเราไปดู ภายในโชว์รูมกันครับว่า มีรุ่นอะไรบ้างนะครับ เราไปดูในโชว์รูมกันครับ เดี๋ยวไปดูต่อกันในโชว์รูมครับ คันนี้จะเป็น สี่ประตูนะครับในรุ่นตัวเกรดตัว Z นะครับ แต่ว่ามีการ อันนี้มีการเปลี่ยนนะครับล้อแม็ก ล้อแม็กสีดำนะครับ แล้วก็คันนี้มีการตัวนี้เป็นตัวยกสูงแล้วนะครับคุณผู้ชมแต่ว่า มีการ กลับกลับแหนบนะครับเพื่อโหลดให้มันดู เตี้ยนะครับ ตัว Z นะครับ ตัว Z ก็จะเป็นเบาะหนังนะครับ จะมีแอร์หลังมาให้นะครับในรุ่นเกรดตัว Z นะครับ ภายในก็จะเหมือนกับเหมือนกันครับตัว Z ข้างหน้าที่ผมให้ดูข้างหน้าโชว์รูมนะครับ นี่ตัว Z มาดูคันต่อไปครับ คันนี้เป็น Mu X นะครับ ในรุ่น Ultimate นะครับ เป็นตัวท็อปนะครับ คันนี้จะเป็นสีสีเทานะครับ แต่ว่าคันนี้มีการแต่งเพิ่มนะครับ สเกิร์ตเป็นของมาสโตะนะครับ เป็นสเกิร์ตมาสโตะสิบเก้าชิ้นนะครับ คันนี้ ในชุดของสเกิร์ตเนี่ยจะได้ตัวคิ้วล้อมาด้วยนะครับ ก็จะชุดของเขาจะมีกาบข้างนะครับ ชุดแต่งที่เป็นสเกิร์ตแบบนี้ก็จะเป็นกาบข้าง มีครอบบันไดข้างนะครับ สเกิร์ตด้านหลังก็จะเป็นท่อจะเป็นท่อท่อหลอกนะครับ ไม่ได้เป็นท่อจริงนะครับ แล้วก็จุดต่างๆ wall sensor แล้วก็ตัวคาดเอวนะครับ เป็นในชุดของเขานะครับ แล้วก็ตัวสปอยเลอร์นะครับ เดี๋ยวไปดูภายในในรุ่นนี้กันนะครับ ในรุ่นท็อปนะครับ เบาะก็จะเป็นสีน้ำตาลแบบนี้นะครับ จอจะเป็น เก้า นิ้วนะครับ แล้วก็แอร์แยกซ้ายขวานะครับ ก็ต้องบอกว่าตัวท็อปเนี่ยจะได้ฟังก์ชันอะไรครบครันอยู่แล้วนะครับ ตัวระบบ เอ ดาส นะครับ ความปลอดภัยนะครับ แจ้งเตือนการชนด้านหน้านะครับ เดี๋ยวไปดูอีกคันหนึ่งครับ สองคัน คันนี้เป็นในรุ่น Active นะครับ เป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับของ Mu X นะครับ แต่ว่าเป็นรุ่นนี้เอามาแต่งเพิ่มเติมนะครับ อันนี้ผมมี review ไปแล้วนะครับ ให้ดูรอบๆอีกรอบนะครับ เราไปดูอีกคันหนึ่งครับ คันนี้จะเป็นรุ่น Elegant นะครับ มีการแต่ง คันนี้สองคันนี้ที่ไปแต่งร้านน้ากมลนะครับ ย้อนแสงนะ มาทางนี้ดีกว่า แสงน่าจะชัดกว่า นี่ครับ ใส่คิ้วล้อมาด้วยนะครับ แล้วก็ เป็นล้อแม็กนะครับ เป็นล้อเบานะครับ เป็นของ Lenso นะครับ อันนี้ Venom ห้านะครับ คันนี้ไม่ได้มีแต่ง ภายนอกเยอะมากนะครับ มีแค่ตัวล้อแม็กแล้วก็ตัวคิ้วล้อ แต่ว่าก็มีการเปลี่ยนโช้คมาด้วยนะครับ คันเมื่อกี้ที่เป็น Active ก็มีการ เปลี่ยนโช้คเหมือนกันนะครับ โช้คเป็นของ Profender นะครับ ด้านหน้าเป็น ชุดโช้คเป็น Queen Series ด้านหน้านะครับ ด้านหลังเป็น Piggyback สองอันนี้ไม่เห็นนะครับ มาดูภายในของรุ่น Elegant กันบ้างนะครับ ว่าเป็นแบบไหน จะคล้ายๆกันนะครับ ในรุ่น Elegant กับตัว รุ่น Ultimate เบาะสีเทาเหมือนกันนะครับ ภายใน มัลติฟังก์ชันจอนะครับ จอ เก้า นิ้ว แอร์แยกความเย็นซ้ายขวานะครับ แต่ว่าสิ่งที่มันขาดหายไปนะครับ ตรงนี้ครับ ระบบกล้องคู่หน้าระบบ เอ ดี เอ เอส นะครับ ระบบความปลอดภัยนั่นเองครับ ฝาท้ายด้านหลังเป็นไฟฟ้านะครับ แล้วก็ได้ตัว Step Sensor นะครับ ก็คือเข้าไปใกล้ แล้วก็ฝาท้ายก็เปิดเองนะครับ แต่ว่าในรุ่น Active เนี่ย ฝาท้ายยังเป็นแบบ เมนวลนะครับ เป็นการเปิด ด้วยมืออยู่นะครับ นี่ครับ จะเป็นโช้คเปิดด้วยมือไม่ได้เป็นไฟฟ้านะครับ ลืมให้ดูภายในรุ่น Active เลยนะครับ อันนี้คือภายในในรุ่น Active นะครับ เบาะจะได้มาเป็นเบาะผ้านะครับ เดิมๆนะครับ แต่ลูกค้าสามารถเปลี่ยนได้นะครับสำหรับคนที่อยากออกรถนะครับ ก็จัดโปรสามารถเปลี่ยนเบาะหนังได้ ภายในจะเป็นจอ เจ็ด นิ้วนะครับ แอร์จะเป็นแบบปรับมือนะครับ พวงมาลัยจะเป็นมัลติฟังก์ชันเนี่ย มันมีแค่ฝั่งควบคุมเครื่องเสียง ฝั่งพวก cruise control พวกนี้จะไม่ได้มีมาในรุ่นนี้นะครับ และนี่ก็เป็น รถภายในโชว์รูมนะครับ